ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel เช่นเคยนะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงนะครับ ย้ำทุกครั้งตกลงกันก่อนเสมอก่อนดูว่าเป็นการดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อย่าเอาไปตัดสินใจ อย่าเอาไปตัดสินใครอย่างงมงายนะครับผม เพราะมันไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้นะ คนดูเยอะแยะนะ ถ้ามันตรงมันดีแล้วก็รับไว้ แต่ถ้าไม่ตรงไม่ดีไม่ถูกใจก็ไม่ต้องไปรับ เออ ดูเพลินๆนะ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ ไลน์ Motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผม เพื่อคุณจะได้เลือกไพ่และถามด้วยตัวคุณเองมันจะตรงมากขึ้นนะครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ใครแอบชอบคุณอยู่ อ่า บางคนอาจจะสงสัย เอ๊ะ พี่มอสหัวข้อคุ้นๆ อ้าว ใช่แล้วครับ หลายเดือนก่อนเราเคยทำไปแล้ว แต่เวลาเปลี่ยนวันเวลาเปลี่ยนพลังงานเปลี่ยนเรามาอัปเดตพลังงานปัจจุบันกัน อ่า คลิปที่แล้วคนที่ยังไม่ได้ดูเขาก็ไปดูอันนั้นได้ หรือคุณจะดูอันนั้นซ้ำก็ได้ ส่วนคลิปวันนี้นะปัจจุบันก็เป็นการอัปเดตพลังงานปัจจุบันณเวลานี้วันนี้ตอนนี้เลย คลิปนี้ไม่มีวันหมดอายุนะครับ คุณจะดูเมื่อไหร่ก็ได้ครับผมนะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันว่าใครกำลังแอบชอบคุณอยู่พลังงานอัปเดตนะวันนี้นะครับ มีไพ่สามกองให้เลือกเช่นเดิม หนึ่งแดงสองเหลืองสามม่วง อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อความลุ้นความสนุกนะ เหมือนได้เลือกด้วยตัวเอง แต่ถ้าคุณจะดูสองกองสามกองเลยก็ได้ไม่มีใครว่านะ เพียงแต่ว่าความสนุกมันก็จะลดลงนะ ไม่ได้ลุ้นเท่าไหร่นะ โอเคไปดูกันนะ อัปเดตพลังงานณวันนี้เวลานี้ ใครกำลังแอบชอบคุณอยู่ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ คุณกองที่หนึ่งนะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีอัปเดตพลังงานวันนี้ คุณกองที่หนึ่งหัวข้อ อ่า ใครกำลังแอบชอบคุณอยู่คุณได้ไพ่โอ้สุดยอดใบแรก The Sun เลยเฮ้ย The Sun โอ้ย หนึ่งเหรียญแม่เด็กถือเหรียญ อืม หกไม้เท้า อืม ดี โอ้ห้าถ้วย แต่มีคนแอบเครียด เก้าถ้วย นี่ Temperance อืม High Priestess มา คุณกองที่หนึ่ง พลังงานคุณดีมากเลย เปิดมาใบแรก The Sun เลย ใครกำลังแอบชอบคุณอยู่โอ้ย ผมมองว่า ผมมองว่าคุณจะสมหวังนะ เออ คนที่คุณ เอ้ย คนที่แอบชอบคุณอยู่นี้คือ คือ ก็คือคนที่คุณแอบชอบนั่นแหละ พามพาม เอ้ย ดีใจอ่ะ กระโดด กระโดดได้นะ ดีใจได้ คนที่คุณแอบชอบ เขาก็แอบชอบคุณนี่ The Sun ขึ้นมาขนาดนี้ แถมหนึ่งเหรียญ นี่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  ต่างคนต่างแอบชอบกัน ใจเขาใจคุณตรงกันแล้ว เพียงแต่ยังไม่ได้เผยใจ พลังงานเด็กดื้อ ทั้งคุณและเขายังมีทิฐิ มีอีโก้ มี อ่า มีความรั้นในหัวในตัวเองว่า จะรีบเผยใจไปทำไมล่ะ แล้วก็ยังอยู่กับความคิดของตัวเอง อ่าในนี้มีคนเครียดเครียดทั้งสองฝั่ง คุณก็เครียด อ่า แอบชอบเขาเขาจะชอบคุณไหม เขาก็เครียดแอบชอบคุณ คุณจะชอบเขาไหม แต่ดีใจได้เลยเก้าถ้วยมายืนยัน เรื่องดีๆกำลังจะเกิดขึ้น มิตรภาพดีๆกำลังจะเกิดขึ้น ขอเพียงแค่ใครคนใดคนหนึ่งเปิดใจสักทีเถอะ Temperance บอกว่า ไอ้สิ่งดีๆเหล่านี้มันจะเกิดขึ้นได้จากคนละครึ่งอ่ะเป็นการเหมือนกับว่าถ้าคุณเปิดใจเขาเปิดใจนะ เรื่องมันจะง่ายขึ้น แต่ทีนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าในระยะยาว High Priestess อืม การเปิดใจจะเกิดขึ้นโดยเร็วไหม ขอบอกว่ายังไม่เร็วเท่าไหร่ มันจะเป็นการแอบชอบกันไปเรื่อยๆ เขาก็ยังแอบชอบคุณไปเรื่อยๆ ซึ่งเขาเก็บกิริยาเนียนมาก เขาจะเป็นคนไม่ค่อยแสดงกิริยา ไม่ค่อยแสดงออก แล้วก็ สีหน้าสีหน้าเขาจะนิ่งๆ เขาจะเก็บอารมณ์ เขาจะไม่ค่อยพูดคุยเล่นเท่าไหร่ แล้วยิ่งเวลาเจอคุณเขาจะประหม่า เขาจะยิ่งเงียบหนักเข้าไปใหญ่เลย สังเกตดูก็แล้วกันว่าไอ้คนที่คุณแอบชอบอยู่อ่ะเขาทำตัวเงียบๆผิดปกติหรือเปล่านะ หรือมีใครที่เงียบผิดปกติหรือเปล่า แต่ผมมองว่ายังไงยังไงคนที่แอบชอบคุณอยู่ตอนนี้ก็คือคนที่คุณแอบชอบนั่นแหละ ต่างคนต่างแอบชอบซึ่งกันและกัน แต่ต่างก็ไม่รู้ว่าใจตรงกัน เพราะเป็นการแอบแอบอยู่ในใจไง เออ โชคเข้าข้างคุณและคุณคนที่หนึ่ง สุดยอด พลังงานดีมากขนาดนี้ The Sun มาแทบไม่ต้องพูดอะไรกันมากเลย ความสมหวังรออยู่แน่นอนแถมมีเก้าถ้วยนี่ แต่ว่าไอ้ความเครียดความกังวลเนี่ยก็คุณต้องลดด้วยตัวเองนะ มันจะอยู่ดีๆมันอยู่ดีๆมันจะหายไปเองไม่ได้หรอกไอ้ความเครียดเนี่ยคุณต้อง ต้องทำใจให้สบาย ยิ่งทำใจให้สบายสิ่งดีๆยิ่งเข้ามาเร็วขึ้น ผมบอกทุกๆคนเสมอไม่ว่าจะเป็นการดูดวงส่วนตัวหรือว่าคำการให้คำแนะนำส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่ผมจะบอกเสมอว่าถ้าอยากให้สิ่งดีๆเข้ามาเร็วๆต้องทำใจให้สบายๆเพื่อรับพลังงานดีรับพลังงานบวกนะครับ ประมาณนี้ครับคุณกองที่หนึ่งใครกำลังแอบชอบคุณก็คือคนที่คุณแอบชอบนั่นแหละเขาก็ชอบคุณเฮ้โอเค ขอให้สมหวังได้สารภาพเผยความในใจกันเร็วๆนะครับ โชคดีครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สองกันเลยครับไป โอเคครับคุณกองที่สองนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อใครกำลังแอบชอบคุณอยู่คุณได้ไพ่ห้าเหรียญ The Lovers เอ้ความรักกำลังมาแน่นอน อัศวินถ้วย ใจร้อนหรือเปล่าเราเนี่ย อ่ะสิบเหรียญอ่า เรื่องดีๆมีลุ้นมีลุ้นอ่า The Magician อืม ราชินีไม้เท้า The Hermit และ ราชาไม้เท้าคุณกองที่สองพลังงานไพ่เกาะชุดนี้ที่คุณเลือกนี้บ่งบอกว่าคนที่แอบชอบคุณอยู่เป็นคนที่มีเสน่ห์มีหน้ามีตาในสังคมของคุณนะ เป็นคนที่อาจจะเป็นดาวเด่นในสังคมของคุณเลยก็ได้แล้วก็ มีความดึงดูดทางกายทางใจสูงอาจจะพูดกันตรงๆเลยว่าเป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้คนมีแรงดึงดูดทางเพศมีเซ็กซ์แอพพีลสูงนะไม่ว่าเขาจะเป็นชายหรือหญิงก็แล้วแต่ดูได้หมดนะไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงก็ด้วยนะดูได้หมดอ่ะ เขาคนนี้มีแรงขับพลังงานทางเพศพลังงานทางกายทางใจสูงมีคนต้องการเขาเยอะแล้วเขาก็มีอะไรอ่ะ มีความมีออร่า มีออร่าในตัวเอง มีดูมีบารมีในตัวเอง อาจจะเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ หรือว่าเป็นรุ่นเดียวกัน หรือว่าเด็กกว่าที่มีความเป็นผู้ใหญ่ก็ได้ ซึ่งตัวคุณเองจริงๆ เอาจริงๆแล้วตอนนี้คุณอยากอยู่เงียบๆลำพังคนเดียวไม่อยากยุ่งใคร แต่เขาก็ยังแอบชอบคุณ เขาอยากเข้าหาคุณใจจะขาด เขาใจร้อน เขามีพลังในการจะเข้าหาคุณ แต่เขายังไม่กล้า เพราะว่าเขากลัวคุณจะ เขากลัวคุณจะปฏิเสธ อืม ทีเนี้ย แต่ความไอ้ความที่มีแรงดึงดูดของเขาเนี่ย ก็มีคนเข้าหาเขาเยอะ เพราะฉะนั้นในช่วงที่เขายังแอบชอบคุณเนี่ย ก็จะมีคนเข้าหาเขาเยอะ แต่เขาก็จะไม่สนใจใคร ในภาพในหัวของเขามีแต่คุณ คุณ คุณ และคุณเท่านั้น <laughs> แนวโน้มในอนาคตนะ ผมเชื่อว่าเขากล้าที่จะเผยใจเมื่อมีโอกาส แล้วก็จะได้คบหากันด้วย เออ คุณเองก็จะไม่ปฏิเสธเขาแม้ลึกๆในใจคุณอยากอยู่คนเดียว แต่พอเจอเสน่ห์ของเขาเข้าไป คุณจะตอบรับไมตรีของเขาอย่างดีเลยเชียว คุณกองที่สอง โอ้โห เสน่ห์เกินต้านทานคนนี้นะ ถ้าคนนี้ใหญ่คนนี้นะ ไม่ว่านะจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็แล้วแต่สุดยอดคุณกองที่สอง ไม่ต้องพูดกันมากเลย สิบเหรียญยืนยัน อนาคตไม่ว่าจะใกล้หรือไกลนะ สิ่งน่ายินดีเกิดขึ้นแน่นอน มิตรภาพใหม่เกิดขึ้นแน่นอน คุณได้มิตรที่ดีแน่นอนอย่างน้อย ถ้ายังไม่ตกลงปลงใจเป็นคู่รักกันนะ แต่ถ้า spark ติดกันเร็วก็เป็นแฟนกันได้เลย คบหากันได้เลยคนเนี้ย คบได้ไม่มีพิษภัย อืม คนคนนี้ถ้าถามว่าใครแอบชอบคุณอยู่ก็เป็นคนลักษณะเนี้ยครับ เป็นคนที่มีเสน่ห์ อ่า เป็นคนที่ลักษณะเป็นดาวเด่นในสังคมดังกล่าวนะครับ แล้วก็อาจจะมีความเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณไม่ว่าจะอายุหรือความคิดก็แล้วแต่ได้หมดนะ ประมาณนี้คุณกองที่สองไม่ต้องพูดอะไรกันมาก เตรียมตัวเตรียมใจสังเกตดีๆ <laughs> ว่าเขาคือใคร เอาใจช่วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกองที่สามกันเลยครับ ไป โอเคครับ คุณกองที่สามนะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อใครกำลังแอบชอบคุณอยู่อัปเดตพลังงานกัน คุณกองที่สามคุณได้ไพ่สิบดาบ สิบดาบมาเลยโอ้ หนึ่งถ้วย หกถ้วย ห้าไม้เท้า รู้ละ อืม รู้แล้วว่าดาบมาทำไม ราชินีถ้วย เอ สี่เหรียญ ราชาถ้วย เอ มีทั้งราชาราชินีถ้วย คุณและเขาคู่กันแน่ๆ อัศวินเหรียญ มา ดูพลังงานกันคุณกองที่สาม ใครแอบชอบคุณอยู่ณปัจจุบันนะตอนนี้เวลานี้พลังงานปัจจุบันนี้ คุณกำลังเศร้าหรือเปล่าครับ คุณกำลังอกหักหรือเปล่า หรือคุณกำลังลุ้นใครอยู่หรือเปล่า ทำไมสิบดาบมันทิ่มแทงขนาดนี้ คุณกองที่สาม เฮ้ย คุณจิตตกมากเลยนะ แต่ว่าคุณก็อยู่ได้นะ ไม่ว่าคุณจะเศร้าซึมแค่ไหน เครียดแค่ไหน เอาจริงคุณก็อยู่คนเดียวได้ คุณยังคงเป็นที่รักของคนรอบข้าง ใครๆก็รักคุณ ใครๆก็อยากได้คุณ เอาจริงๆแล้วมีคนอยากได้คุณเยอะนะ มีคนอยากได้หัวใจคุณเยอะเนี่ยเขาแย่งชิงกันอยู่เห็นไหม แล้วก็มันมีพลังงานทั้งราชินีถ้วยและราชาถ้วย อ่ะ เนี่ยเนี่ยขึ้นมา แต่ว่ามี สี่เหรียญด้วย มันเป็นพลังงานของคู่ที่เหมาะสมกัน อืม คุณและเขาเหมาะสมกัน คนคนนี้ <laughs> ค่อนข้างจะ อืม เป็นคนฐานะดี เป็นคนที่ทำงานเป็นอาชีพที่คนยกย่อง อาจจะเป็นครูอาจารย์ ข้าราชการเจ้าหน้าที่ระดับสูง เจ้าของธุรกิจ แพทย์พยาบาล อะไรนักสังคมสงเคราะห์ก็ยังได้ อืม เขาทำงานของเขาคนจะนับหน้าถือตาเยอะรู้จักคนเยอะ อืม ประมาณนี้ สังเกตดูนะ ว่ามีใครเข้าข่ายบ้าง แล้วก็ เขาคู่ควรกับคุณมากเลยเนี่ย พลังงานคิงควีนคู่กัน คุณเองยังจมความเศร้าอยู่ไม่หาย ทำให้ไม่ค่อยเปิดใจดูใครเท่าไหร่ แต่เขาจะเข้าหาคุณ ค่อยๆเข้าหาคุณ อย่างเนียนๆ เขาแอบชอบคุณ เขายังไม่กล้าบอกคุณ แต่เขาจะเข้าหาเนียนๆ คุณกองที่สามนะ แล้วก็เขาจะมีไมตรีจิตมาให้คุณ เขาอาจจะส่งข้อความดีๆให้คุณ หรืออาจจะฝากความในใจบอกผ่านญาติสนิทมิตรสหายบอกผ่านคนกลางบอกผ่านพ่อสื่อแม่สื่ออะไรมา ซึ่งคุณเองก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นการบอกรัก แต่มันจะเป็นการหยิบยื่นไมตรีดีๆมาให้อย่างเนียนๆ เขาคนนี้จะไม่ค่อยกระตกกระตากเท่าไหร่ เขาจะทำให้คุณฟื้นจากความเจ็บปวดได้ เขาจะทำให้คุณฟื้นจากความเศร้าได้ คนคนนี้ ตอนนี้เขาแอบชอบคุณอยู่ เขาไม่ได้มีใครเลยในใจ แม้จะมีคนเข้าหาเขาเยอะก็แล้วแต่พลังงานคิงหรือควีน ไม่ว่าเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ทั้งฝั่งเขาก็มีคนเข้าหาเยอะ ทั้งฝั่งคุณเอง เอาจริงๆก็มีคนเข้าหาเยอะ แต่คุณไม่สนใจเอง ผมรู้โธ่ ดูก็รู้แล้วเนี่ย มัวแต่เศร้าอยู่ มัวแต่ฝังใจเรื่องเก่าๆ ลืมเรื่องเก่าๆนะ แล้ว แล้วลืมตากว้างๆ เปิดดูโลกกว้างๆ เขาเล็งคุณอยู่ เขาแอบชอบคุณอยู่ เขากำลังส่งไมตรีส่งความปรารถนาดีมาให้คุณเนียนๆ เขายังไม่กล้าออกตัวแรง เขากลัวผิดหวัง แต่คนคนนี้คบได้ไม่มีปัญหาไม่มีอันตราย เป็นคู่ที่มีความเหมาะสมด้วยนะ พลังคิงคู่พลังควีน เขาเหมาะสมกับคุณทุกอย่าง ทั้งฐานะโปรไฟล์รูปร่างหน้าตา เดินด้วยกันแล้วเออโอเคดูน่ารักจังเลยคู่นี้อะไรประมาณนี้ จะเป็น จะเป็นคู่รักที่น่ารักในสายตาคนอื่นเลยแหละ ถ้าคุณคบกันนะ แต่ตอนนี้ก็ถือซะว่าเขาก็ยังแอบชอบอยู่ เขายังไม่เผยใจก็ยังไม่เป็นไร ก็ยังไม่รู้กันก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าให้สังเกตว่าถ้าใครทำดีกับคุณเป็นพิเศษ อ่า ใครขยันฝากสิ่งดีๆ ฝากข้อความดีๆ ฝากสิ่งดีๆ ฝากความห่วงใยมาให้คุณก็คนนั้นแหละ จับตาดูดีๆ คุณกองที่สามประมาณนี้นะครับ เลิกเศร้าเลิกหงอยเลิกคิดถึงอดีตนะครับ คนใหม่กำลังมา เขาเล็งคุณอยู่ เขากำลังทำดีทำคะแนนกับคุณ อยู่ที่ว่าคุณจะรู้ตัวหรือไม่เท่านั้นเองนะครับ เอาใจช่วยนะครับ คุณกองที่สามครับ โอเคครับ ก็ครบถ้วนสามกองแล้วนะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงวันนี้หัวข้อใครกำลังแอบชอบคุณอยู่อัปเดตพลังงานปัจจุบันนะ ก็ ย้ำเสมอนะครับว่าถ้าถูกใจก็อย่าดีใจเกินเหตุ แต่ถ้าไม่ถูกใจก็อย่าเศร้าอย่าจิตตกนะ เพราะว่ามันเป็นการดูโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้ ถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำก็ทักทายกันมาดูที่ ไลน์ ส่วนตัวนี้ Motto เก้าห้า ตามที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้นะครับผมนะ มันจะแม่นยำยิ่งขึ้นเพราะคุณจะได้ถามเองเลือกไพ่ด้วยพลังงานของคุณเองนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์ทุก Subscribe ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้ผมรู้ว่าพวกคุณยังอยู่กับผมไม่หนีหายไปไหนนะครับ ขอบคุณมากๆแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ